ใครอยากบอกกับคุณว่าคุณคือบ้านที่ปลอดภัยของเขานะคะ ขอไพ่บอกทีนะคะ ใครคือคนคนนั้นเนาะ เรามาดูพลังงานของเขานะคะ ว่าจะตรงกับคนที่คุณนึกถึงหรือเปล่า เก้าดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม คนคนนี้มีความวิตกกังวลคิดมากนะคะ ว้าวุ่นนะคะ มีความ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ น่าจะเครียดพอสมควร แล้วก็สิบเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เป็นคนที่ มีความหนักแน่นมั่นคงนะคะ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ จะเป็นครอบครัวใหญ่ที่อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะคะ แล้วก็มีฐานะค่อนข้างดีเนาะ หรืออาจทำธุรกิจกับครอบครัว ธุรกิจที่ต่อยอดมาจากครอบครัวจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ เขาเป็นใครอีก พลังงานของคนธาตุลมมาอีกแล้วนะคะ ธาตุลมขึ้นมาสองใบนะคะ หรืออาจจะเป็นบุคลิกของเขาก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนตรงๆนะคะ เป็นคนพร้อมลุยนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นคนสู้ชีวิต มีความฉลาด มีความใจร้อน แล้วก็เป็นคนที่พึ่งพาตัวเองไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าแล้วทำไมเขาถึงคิดว่าเราคือบ้านที่ปลอดภัยของเขานะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ คุณเป็นคนอ่อนโยน โรแมนติก อ่อนหวาน อยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะ รู้สึกอบอุ่นเนาะ สี่ถ้วยนะคะ คุณคือบ้าน คุณคือคนที่ใช่ คุณคือที่พักใจ คุณคือเซฟโซนของเขานะคะ เขาจะเหนื่อยจะหนักกับปัญหาที่ไหนก็ได้นะคะ แต่ขอให้กลับบ้านแล้วรู้สึกสบายใจนะคะ รู้สึกปลอดภัยที่กลับบ้านนะคะ บ้านตรงนี้ก็คือคุณนะคะ แล้วก็สามเหรียญนะคะ คุณเป็นทั้งเพื่อนนะคะ เป็นทั้งคนรัก เป็นทุกอย่างในชีวิตของเขานะคะ ให้ความช่วยเหลือ ให้การดูแล ให้ความรักนะคะ The Lover นะคะ เป็นเหมือนพรหมลิขิตนำทางให้มาเจอกันนะคะ รู้สึกตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบนะคะ แล้วก็ เจ็ดไม้นะคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหนักหนาแค่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะยากเย็นขนาดไหนที่จะได้รักกับคุณ เขาจะต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อให้ได้คุณมานะคะ The World นะคะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็น เป็นมากกว่าบ้านนะคะ คือคนที่ใช่นะคะ คือความเข้ากัน ไม่มีอะไรที่จะเข้ากันมากไปกว่านี้แล้วนะคะ เป็นความสุขความสมหวัง เป็นอนาคตที่ดีนะคะ ถ้าเป็นละครก็จบแบบ Happy Ending นะคะ คุณคือโลกทั้งใบของเขานะคะ ถ้าคุณคบกันมานานก็จะเป็นคนที่คุณกำลังคบอยู่ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะแต่งงานกันด้วยนะคะ หรือถ้าคุณมีคู่ก็คือคู่ชีวิตของคุณนะคะ ชีวิตคู่ของคุณก็จะดี perfect มีความเข้ากันไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ